สระว่ายน้ำ สาวเล่นน้ำ น้ำเหมาะขนาดเนาะ
แต่น้ำใสเขียวขนาดนี้นะ เนาะ
ฮะ อันนี้กล้องนี่มันสุดยอดอยู่แล้ว <laughs> ได้ความชัดละเอียดนี่เหมาะขนาด อ้าว หันหน้ามาหน่อย นี่
กล้วยปิ้ง
ปอนี่ขนมยาวนะ ข้าวปิ้งนะ
ขนมยำนี่
ข้าวมันปิ้ง ข้าวเผือกปิ้ง
โอ้โห ต้น โอ้โห ไอ้ขอซื้อของนะ แม่ ไอ้
เออ พายชีพนี่กะ โหนสลิงนี่กะ
ด้านนี้เลยเจ้า
ซิปไลน์เหรอ
ฮะ
ต้องซื้อจ่ายต่างหากใช่ไหม
จะซิปไลน์กะ
เล่นอันเนี้ยค่ะ
ซิปไลน์ก็ซื้อตรงนี้นะครับ
ใครจะเล่นคายักกะ
แต่ถ้าสมมติไม่ซิปไลน์
อันนี้คือเอาไปดูถ้ำได้ แต่ถ้าจะเล่นกิจกรรมล่องเรือหรือว่าขี่ซิปไลน์นี่ต้องไปซื้อ
เล่นไปแล้ว มีเวลา
ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีสำหรับซิปไลน์
เล่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะปาเข้าถ้ำเหรอ มาแล้ว
ไม่ แต่ถ้าไปตรงนี้ก็คือจบทางจบกลับมาตรงนี้ใช่ไหม
แม่นแล้ว แม่นแล้ว วนกลับมาอันที่เขาขึ้นนั่น มันไม่ได้อันไปเดินไปเดินมา สบาย
มันต้องซื้อให้
สำหรับขี่ซิปไลน์เนี่ยคนละ 500 บาท มีไกด์ไปด้วย เออ จ้างไกด์
แอ่งนางฟ้า
ค่อยไหลลงมาเลยเนาะ
ใช่ มันไหลลงมาที่สบายกว่า เดี๋ยวแต่มันต้องข้าม เข้าข้างฝั่งได้หรอ เออ เออ อีนี่
คือเจ้ามันเก็บตังค์เหรอ
อ๋อเขาเนี่ยเขาเก็บอ่ะ
เออตะกี้อันนั้นถามมาตัวภาคอะว่าถ้าภาษา สามตัวนี่มันเก็บตังค์เหรอ
อ่า แล้ว
ทำมาอย่างนี้
ขยมเหรอ เก็บตังค์
Wonderful Wonder ทัวร์เรา
อ้าวใจพอพายเรือทยักค่ะตอนนี้เขากำลังพายเรือทยักลงมา
เฮีย
สวยมากค่ะบรรยากาศสวยมาก
ตากล้องมา อยู่นี่
น้ำก็เชี่ยว คงจะสนุกน่าดูถ้ามากันกรุ๊ปทัวร์ใหญ่
ไอ้ฟุกชอบแน่งานนี้อย่างเงี้ย
ๆแล้วก็มีร้านอาหารริมน้ำด้วยอาค่ะจัดร้านอาหาร
ยังไง
ขอบ นี่ ร้านอาหารด้วย
มี zipline ด้วยเนี่ย
อ่า
โหนสลิง
โหนสลิงด้วย
มี2 3 4 5ที่
เออโหนสลิงแต่กี้มันได้ถ่ายโหนสลิงเนาะ
มีอย่างที่ไทยแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
คนละ500อ่ะโหนสลิงอ่ะ
500
500 บาทนะ
โหนตัวหัว ช่วมกันเนี่ยได้
เฮ้เฮ้หน่อยเฮ้เฮ้หน่อย
เออเอ้ยอย่างเดียวเลยนะ
เออ
ว่ายน้ำมาจานไปเกิดเอาน้องคุณเนอะ
ปั๊มตันนะกะ
หน้าผาสูงชัน
สาวว่ายน้ำบริการ
ถ้ำนางฟ้านะครับมาถึงแล้วครับถ้ำนางฟ้า มี
ไปเลี้ยวตรงเพชรใกล้ท่าน้ำค่ะเพื่อนให้
เป็นซุ้มเป็นซุ้ม
เออ
มีละออนเล่นน้ำมีสระว่ายน้ำ
เด็กเสิร์ฟพนักงาน
มีผู้สาวกำลังทำความสะอาด มีผีเสื้อสวยๆ
ผีเสื้อไม่งามขนาดเลย
หรือว่าหาดล้าง
ไปนู่นแล้วหนึ่งคน
เออแม่นน่ะ
กลับมานำพระ
เออแม่นน่ะแม่นน่ะ
เจ้า
เออ
ไปเลยแม่นบ่เจ้าไหนไปตังไหนนี่กะ
บ่ได้เออแม่นน่ะขึ้นถึงน่ะ
เดินไปเชิญค่ะ
เพิ่นมันนะบ่ได้แจ้งปิวอ่ะ
นี่อ่ะแจ้งมาแล้ว
เออเออแม่นน่ะเอานี่มาไว้นี่เออ
โอ้แล้วก็
หลวงพ่อมากันหลวงพ่อ
หลวงพ่อแกอยู่ข้างล่างอยู่ครับผมแน่ใจว่าจะเดินขึ้นมา
แกบอกว่าจะดู
มวย
อ๋อ แกเป็นคนติดแกชอบฟุตบอลกับมวยครับ
อ๋อ มาว่ากัน
มวย
เอาแอบมาตอนที่แอบคาไปตะคิวนะ
โอ้คือแบบเข้าไปแค่นี้ก็คือเย็นแล้วนะครับ
อ่าฮะ สุดยอดแล้วเนาะ น้ำย้อยติ่งติ่งแล้ว
ระวัง
ระวังลื่นนะครับ
น้ำน้อยติ่งติ่ง แล้วครับตอนนี้เราจะเข้าสู่ถ้ำนางฟ้าแล้ว เพิ่นบอกว่างามที่สุด ของวังเวียง
ตอนนี้นางฟ้ากำลังมาถ้ำนางฟ้านะคะ
คือกลับสู่ที่เดิม
ใช่ค่ะ
กลับมาสู่ที่เดิม กลับมาเยี่ยมบ้านของนางฟ้า
ถ้านางฟ้ามัวแต่จับต้นเดี๋ยวนางฟ้าจะพาเลยโต๊ะนี่นะเจ้า
เฮาบ่เป็นหยังเฮาขาบะเคส เป็นห่วงคนแข้งขาเป็นเตียคิ้วนะเนาะ
ดีใครดีมันนะคะ
แบบเดียวไปปุ่นเอาหมอนวดมานวด โอ้เย็นขนาด
เย็นจนน้ำตกอ่ะปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอ่ะ โอ้ย
อุ้ย น้ำย่อยอ้ายยืนเนี่ยนะอ๋อนี่น้ำย้อยเนาะ
都一样的啦，开出来，没有回去就哎忘记。
โอ้โห
雷锋洞也是一样啊，
ว้าว เป็นเสาเป็นเสาเป็นเสา
อันนี้แหละ
เป็นเสาเลย
ใช่นะ ไอ้ไปยืนเนี่ยผมใช่
ไหน โอ้ย
สวยมาก
ใช่ไหม
เอาสิเจ๊จะมาถ่ายกัน
ใช่ตัวนี้
จะมันห้อยเลยลงมา สวย
โอเคนะเดี๋ยวกัน
หินปูนเหมือนหินทรายนะเอาทรายเปลือก
โอ้โห อาตีเขาไปที่คุณท่านอย่างก็เชียงคำเชียงดาว
ถ้ำหลวงเชียงดาว
ถ้ำหลวง
ถ้ำหลวงเชียงดาวนะ
นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย
บ่งามอย่างอี้นะ
ใช่
คนละแบบเลย
เขาเดินมาจะ
อันนั้น
อันนี้บะหมี่อันนั้นเนาะบะหมี่ บะระยิบระยับอ่ะ
มีอยู่แต่แสงไฟมันคนละอย่างนะ
แสงไฟเขาแบบนี้
อัน
แบบเต็มที่
แต่ถ้าเป็นถ้ำหลวงเชียงดาวเนี่ยมุดหูออกมาเสียง200 300กันนะ
เออ ไอคนถ่ายหูปนั่นนะถ่ายหูปก่อนแน่ถ่ายหูปนั่นนะ
อ๋อหูนะ
ออกมาทางนอกอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้เจ้า เป็นจังหวะถ่ายวิดีโอ
เอา ก้ามแฝงเงี้ยว เขี้ยวแห้งอยู่ฮะ โอ้โห บรรยากาศอลังการงานสร้างไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้ตอนไหน
เคยมากันเนาะ
ดูดิ
บ้านหนูเองค่ะถ้ำนางฟ้า
ดูดิครับ
มันทะลุออกไปก่อน
มันมีรากไม้ทะลุลงมาด้วยนะครับ
ทะลุออกนะ
สุดยอดเลย
เอาตัวไอ้ตังเนี่ยตัวเนี่ย
เอ๊ะ
เปิ้ลน้องเปิ้ลอันนี้ทะลุเดี๋ยวมันจะไปเลยบอกออก
ต้องทะลุออกน่าจะทะลุออกแล้ว
เนาะ
ถ้ามันทะลุออกเอาเฮ้อเหมือนกับหมูป่าเนอะ เป็นประวัติศาสตร์นะเขาทำเนี่ยก็เสียวอย่างหมูป่านะ มันมีขนม
เดินนำ
หมูป่ามันยังเอาขนมมาตัว
เอามีขนมเยอะ
เขาจะมาสร้างประวัติศาสตร์ที่นี่มาได้นะเจ้า ระวังเจ้า
โอเคขอบคุณมากครับ
งานไปหรอกที่เข้ามาลึก
น้ำน้อย จับ
ต้องมัน อาศัยห้องแอร์หน่อย
คือแค่เดินมาข้างหน้าก็คงรู้ว่าความเย็นนะครับตอนที่เขาเดินเข้า
เนี่ยสัมผัสได้เนาะ
ปากถ้ำ ครับ
ธรรมชาติ
อาจารย์อย่างนี้นั่งปฏิบัติธรรมได้เป็นปีมั้ยนะ
มีกับข้าวกับป๋า ตามเวลาที่ฉัน
ระวังหัวนะครับ
ก่อนนะเจ้า
ดีมีทางออก
มี
เฮ้ย
มันต้อง
เรา
หัวเงยหัวตุ๊กที่แตกเนี่ย
ไม่ใช่ งูมันออกน้อย มันเป็นว่าหูเขาทำน้อยเขาออกก็น้อย
โอ้โหสวยงามตะการตา อลังการงานสร้าง
ว้าว
อ๋อมันเป็นลือเป็นจันอย่างนี้เอง
นี่ สัก2-3 ปีนี่ไหวเลย
ข้างในพุ่นมันได้สำรวจเอามืดตื้อ
ว้าวว้าว
มันออกนี่ก็ได้
<laughs> ออกได้เป็นข้างคาวแล้วกัน <laughs> มีทอง
นี่ออก
ลมลมอี
หัว
ทางออก200
เสียวเย็นนะเนาะนี่ นี่
ออก200 เมตร
ระวัง
230 มันออกกับคนเข้ามาเลย
ค่อย โอ้โทษมาช่วยกันหมด
เจ็บหัวเข่าได้แล้วนะเจ็บหัวเข่านี่นะ
เอาละครับ
ได้หัว
มีการมอบแล้วเนอะ
แล้วเข้าค่ายลูกเสือ
เป็นอันนี้นะเหมือนอย่างก็หินปูนหินทราย ว้าว อย่าต่ำดัก
230ครับเป็นสองที่ถึงนะครับ
อ๋อ เป็นยังพักก่อน ใจเย็นๆเนาะ ครับ
อ๋อ
เข้าไปแล้ว
มาตั้งนอกนี่มัน230
เพื่อเอามาเผาผลาญ
ว้าวว้าว
เมตร
ร่างกาย
เป็นห้องเนาะ
เผาผลาญ ถูกต้อง
มีถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่ข้างในอีกแต่ยังไม่ได้สำรวจ
โอ้ไป หลังวัดตะกี้นั่นไหนมีกะกี้ขายกุ้ง เดินในประตูมืด
นี่เป็นซอกหน้าผา
มืดนะ
ดูความสัมผัสของต้นไม้มันเอาหากยัง
ลิง
เลาะลงมา
ใช่ใช่นะ
นี่เขาที่นี่เขาก็ ก่ายละยังเฮามาเขาก็อยากมาหันเนาะ
ใช่ แต่มันงามด้วยนะ
งามกว่าบ้านเฮา
ป้าตัวเจ้ามา adventure
<laughs>
ทดลองทดสอบหัวเข่า
ใช่
ไก่ก็ดีก็
นี่ถ้าไปถ่ายทำหนังเนี่ยหลวงพี่แจ้ยังอายน่ะ
ทำไมต้องมาในวันที่ปวดขา
ใครจะไปหู้เนี่ย
โอ้โห
เปิ้ลเธอกับเกยยังนี่ยังเคยมาเลยอ่ะ
ถ้ำนี่บอกเคยมาเจ้าเคยมาแต่ถ้ำจัง
อันนี้เป็นนางฟ้าเหรอ
แต่นี่สวยกว่าถ้ำจัง
นี่ก็ทำนั่นนะ ทำจังนี่ที่หนูเป็นลูก มันจังกัน
ทำจัง
เออถ้ำจังคือคำว่าจังคือแบบมันเย็นมันจัง
เย็นจังนี่เนาะ
มัน
เป็นคำอุทาน
มาใจอะคำว่าจัง
เป็นคำสร้อย
มันเออนอกจากว่าจะได้ มันเย็นเนี่ยเขาก็เลยห้องว่าถ้ำจัง
น่าจะเป็นทำจิ้วอีกอ่ะเย็นจิ้วจิ้วอ่ะ
เออ
อุ้ย
ภาษาลาว
โอ้โหเนี่ย
ขายเป็นผู้ค้นพบเนาะ แต่หูได้จะได้วันนี้คือถ้ำนี่ตังไหนเป็นจี้เนาะ
ตะกี้หัน
ตัวต้องไปถามมนุษย์หินฟลินสโตนอ่ะ
ตะกี้หันเตียนป้อมนั่นเหรอ
มนุษย์ถ้ำอ่ะ
อืม
ถ้าอย่างคนสำคัญมาอาจจะเป็นนายกเป็น ผมก็คงจักคนแท้
ระวังหัวนะครับ กลมตรงกลม เรียบร้อยนะฮะ
กลมๆเอียงๆ
ระวังหัวนะครับ
เบรกก่อน
เอ๊ะนี่เหมือนกับอันนี้เหมือนกับเขาทำมาเองเนี่ย
ตะกี้ก็นึกว่าจะออกแล้วดอก
ว่าไป
บออ่ะเหมือนกับเขาทำเองนะ
ยังมา
ไม่ใช่หรอกของมันนั่นแหละเนาะเป็นธรรมชาติ ทำได้ยังไงขยะปูนมันลูกที่ไหนมาเนี่ยอย่างนี้แต่ว่า
มันเป็น
บอเนี่ยเขาปลูกปุ๋ยเนาะ
ทางลาดค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเจ้า
หินงอกหินย่อยไง
ที่ปุ่มออกได้วันนี้
พี่ผม
แต่ที่ปุ่ม
โอ้โห
เออ อ๋อ
ไม่เหนื่อยนะครับ
หันอย่างนี้แล้วเออ
เนี่ยออกกำลังกาย
มาห้องโอมกัน
โอ้โห
เมียขี้หาเบียร์ก่อนเจ้า
เหงื่อเปียก
นะ
หายหมดแหละ
เดี๋ยวเติมเจ้าจะเติม
แล้ว
โอ้โห กว่าจะ
มันเป็นแค่
เป็นปล่อง
เพดาน
ถ้าเอาโดรนมาบิน
อันนี้แสดงว่าแต่ก่อนนี่เป็นไม้ ขึ้นไหม
อ๋อแต่ก่อนเป็นไม้
ครับ
บันไดผุไปแล้ว
ไม้นี่แบบเวิร์ก
แม่งอันตรายจริง
อันตราย
พวกมาแล้วก็เหยียบคือ
เนี่ยลุ่ม
แต่พอมาอยู่อันบนดอยต่างหากนี่นะ
มันม่วนนะคนเมืองกับคนไทยอยู่ด้วยกันนี่นะ คนเมืองเขาเดินทางไกลนี่เมื่อคืนซุ่มมืดแล้ว พระโมงบอกโมงโมงคนไทยฟังหูเรื่องอะ
อะไรคือม่วง
กระลุบตุบตับไอ้ฮาหลุมก็ไม่บอกกู
ขวาขวาอีก
บอกว่าโม่ง
โมงอะ
เลี้ยวไปทางขวาเลี้ยวไปทางขวาอีก
เดินไปก้นกันไอ้กะ โมง
เออตะกี้ก็นึกว่าจะเตียวออกแล้วเดี๋ยว มันยังมาไก่ไปจริงๆ
ใน230 เมตรเป็นจุเขาเนี่ย
แพ็กเกจนี่เป็นว่ากี่ชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมงเหรอ
อ๋อ
ไป
วนไปวนมาไปออกที่เก่าเนอะ
น่าจะ
นี่แหละของมันออกแล้ว
น่าจะที่เดิมครับน่าจะเป็นปากใกล้ๆปากทาง
เอา ของมันก็ออกแล้ว
ผมไม่ได้ออกเลยว่ะ
อ่า ตอนนี้ก็ออกมาแล้วเหรอ ฟังเสียงนกห้องไปก่อน
ความชื้นมันขึ้น
ดีที่ว่ามีที่ใครคู่อยู่
หลังเปีย
ถ้ามันมืดอันนี้ก็
พอย้ายไปก้นเปิ่นยังแบบจม
จะ
แข็งแรงแข็งแรง
เอาปัจจัยกันโจมไปมา
เอ๊ะ
ที่มันเปิง
คือมันเปิงกับบรรยากาศ
นั่นนี่น้ำไหลมาทางเพเฮ้ยเมื่อกี้น้ำไหลออกไปทางปุ้น คนละม่อนดอยแล้วกันนี่
โอ้
นี่ก็หน้าผาเดียวกันนะนั่นเนี่ย หันเนาะ ห้อยเนี่ยข้ามนะ
สบาย
มันชอบจกเบ็ดแถมหมวนเลยนะ
ปลาบะหิน
อืม
ออกตั้งเยอะนะน้องเนี่ย ตั้งปลา
หนึ่งแม่ฮ่องสอนป่า
โอ้เขาท่าหน่อมสะพานนี่ มันคงแข็งแรงอ่ะทีละคนบอก
ใช่ ควรจะ
อันนี้
ควรทีละคน
ค่อยๆ ค่อยๆทีละคน
95 อันนี้ 95นะ เล็กหรือลังบ้าเอกอะ
มันน่าจะได้ประมาณ2 คนนี่ได้อยู่นะ
เต็มได้ อ้วนสุด
หอยกำเหี่ยในห้วยตองเนี่ย
ก็เขียนป้ายไว้เนาะรับน้ำหนักได้กี่กิโลกรัมเนี่ย
รับได้อยู่พ่อเป็นสลิง
ใช่อยู่
อดและทน
ไอ้สลิงผมว่าจะได้ครับไอ้เสานี่
จริงจริง
เป็นพวกเสา
เป็นยาต้องนั่งหน่อย
จริง
เออแต่มันไม่ได้แบบ
ได้ยินเสียงเพลงแล้ว ดูน้ำดูน้ำ
ให้ตรงให้ตรงหน่อย
มาตื่นค่ะมีมาตื่นนะ
มีบะตื่นน้อยตัว เหมาะแก่การตกเบ็ดมาก
โอ้
เหมาะกันสองเบ็ดเอาเบ็ดหมูมาตัว
ปลาลาดหน้านี่เนาะ
ปลาสร้อยกันปลากลม
มาบอกโอ้ ม่วนม่วนม่วน
ป้าโทษนั่นผ้าตีไหนไปอยู่ป่ายพวกนั้นเหลืองๆนั่น
ไหน
โอ้นะ
มันไปอ้อมมันปลาเขาขึ้นเนาะ
พระอาจารย์เจ้า
เนี่ยถ้าเป็น zipline มัน
พระอาจารย์เจ้า ผมบอกให้ขึ้นไปบนภูเขา
น่ะมีผ้าเหลืองๆนั่งอยู่บนมันน่ะ
มีท้อง
ใจก้า
นั่นอยู่ปูนะ
พระอาจารย์ขึ้นไป
อ๋อนั่นเขานี่ได้ก้า
จินตนาการ
ปั้นหูบไม่โอ้
เหมือนเขาขึ้นไปละ
ปั้นค่ะ
มีธงอันชาติลาวไปบนหมดเนอะ
อืม นี่ของหูประเทศลาว
ตัวก็จะได้รางวัลที่หนึ่ง เนี่ย